ประวัติท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตตเถระ เสนอ ตอนที่ สี่สิบ สิบเอ็ด ปีแห่งการจำพรรษาทางภาคเหนือของท่านพระอาจารย์มั่น การจำพรรษาของท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตตเถระ ในจังหวัดเชียงใหม่ทราบว่าท่านจำพรรษาที่หมู่บ้านจอมแตงอำเภอแม่ริมหนึ่งพรรษาที่บ้านโป่งอำเภอแม่แตงหนึ่งพรรษาที่บ้านกลอยอำเภอพร้าวหนึ่งพรรษา ในเขาอำเภอแม่สวยหนึ่งพรรษา ที่บ้านปู่พระยาอำเภอแม่สวยหนึ่งพรรษา ที่วัดเจดีย์หลวงหนึ่งพรรษา ที่บ้านแม่ทองทิพย์อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายหนึ่งพรรษาที่จังหวัดอุตรดิตถ์หนึ่งพรรษา ส่วนที่ท่านเที่ยวบำเพ็ญสมณธรรมในที่ต่างๆตามบ้านป่าบ้านเขานั้นจำไม่ได้ทุกสถานที่ไป และไม่สามารถนำมาเรียงลำดับพรรษาก่อนและหลังกันได้เพราะท่านเที่ยวอยู่แถบจังหวัดเชียงใหม่และเชียงรายนานถึงสิบเอ็ดปีต่อไปจะขอระบุเฉพาะหมู่บ้านที่ท่านพักซึ่งเกี่ยวกับเหตุการณ์เป็นแห่งๆไป ที่ไม่จำเป็นจะไม่ขอกล่าวถึงท่านพักอยู่ในที่นั้นๆไม่ว่าจำพรรษาหรือเที่ยววิเวกธรรมดาเว้นวัดเจดีย์หลวงนอกนั้นทราบว่า เป็นป่าเป็นเขาซึ่งเป็นป่าที่เปลี่ยวๆแทบทั้งนั้น และเป็นการเสี่ยงต่อพยันตรายหลายอย่างมาตลอดระยะที่ท่านเที่ยวบำเพ็ญ ฉะนั้นประวัติของท่านพระอาจารย์มั่นจึงเป็นประวัติที่สำคัญมากทั้งการเที่ยวธุดงค์กรรมฐานและการรู้เห็นธรรมประเภทต่างๆเป็นเรื่องแปลกและพิสดารผิดกับประวัติพระอาจารย์ทั้งหลายที่เป็นนักท่องเที่ยวบำเพ็ญเหมือนกันอยู่มากเริ่มแรกที่ท่านออกปฏิบัติในเขตจังหวัดเชียงใหม่ท่านไปเที่ยวและพักอยู่เพียงองค์เดียวถ้าเป็นแบบโลกก็ว่าเปล่าเปลี่ยวที่สุดความหวาดหวั่นพรั่นพรึงคงแทบไม่หายใจเพราะความกลัวบังคับอยู่ทั้งวันทั้งคืนไม่เป็นอันกินอยู่หลับนอนได้แต่สำหรับท่านแล้วในอิริยาบถทั้งสี่ซึ่งเป็นเรื่องของบุคคลผู้เดียว ท่านถือว่ามีความสุขทางกายทางจิตและสะดวกทางความเพียรมากเพราะการถอดถอนกิเลสท่านก็ถอดถอนได้ด้วยอำนาจความเพียรของบุคคลผู้เดียวดังที่กล่าวผ่านมาแล้ว ต่อมาค่อยมีพระทยอยไปหาท่าน มีเจ้าขุนเทศอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคาย ท่านอาจารย์สารท่านอาจารย์ขาววัดถ้ำกองเพลเป็นต้น แต่อยู่กับท่านชั่วระยะกาลเท่านั้นท่านก็สั่งให้ออกไปหาที่วิเวกตามที่ต่างๆแถบหมู่บ้านชาวเขาที่ตั้งอยู่ห่างๆกันที่ชายเขาบ้างบนหลังเขาบ้างหมู่บ้านละ สี่ถึงห้า หลังคาเรือนบ้าง เก้าถึงสิบ หลังคาเรือนบ้างพอได้อาศัยเขาไปวันๆท่านเองก็ชอบอยู่ลำพังองค์เดียวตามนิสัยพระกรรมฐานสมัยท่านพระอาจารย์มั่นเป็นผู้นำพาดำเนินครั้งนั้นปรากฏว่าเด็ดเดี่ยวอาถรรพ์มาก เที่ยวแสวงหาธรรมกันแบบเอาชีวิตเข้าประกันจริงๆไม่อาลัยชีวิตยิ่งกว่าธรรมที่ใดมีสัตว์เสือชุมท่านชอบสั่งให้พระเณรไปอยู่ที่นั้นเพราะเป็นที่ช่วยกระตุ้นเตือนสติปัญญาไม่ให้นิ่งนอนใจ ความเพียรก็จำต้องติดต่อกันไปเองและเป็นเครื่องหนุนให้จิตใจมีกำลังขึ้นอย่างรวดเร็วกว่าปกติที่ควรจะเป็น ท่านเองก็พักบำเพ็ญเป็นสุขวิหารธรรมอยู่สบายในป่าในเขาที่สงัดปราศจากผู้คนทั้งกลางวันกลางคืนการติดต่อกับพวกกายทิพย์เช่นเทวบุตรเทวดาอินทร์พรหมนาคครุฑ ภูตผีที่มาจากที่ต่างๆท่านก็ถือเป็นธรรมดาเช่นเดียวกับมนุษย์ติดต่อกับพวกมนุษย์ชาติต่างๆที่รู้ภาษากัน เพราะท่านชำนิชำนาญในทางนี้มาช้านานท่านพักอยู่ที่ป่าช้าที่เขาโดยมากก็ทำประโยชน์แก่พวกกายทิพย์นี้และพวกชาวเขาซึ่งเป็นคนซื่อสัตย์สุจริตไม่ค่อยมีแง่งอนต่างๆเวลาเขารู้นิสัยและซาบซึ้งในธรรมท่านแล้วเขาเคารพเลื่อมใสท่านมากแบบเอาชีวิตเข้าประกันได้เลย คำว่าชาวป่าชาวเขาเช่นพวกอีก้อขมุมูเซอร์แมวยางเหล่านี้ตามความคาดหมายของคนทั่วไปเข้าใจว่าเขาเป็นคนป่าคนเขารูปร่างทั้งหญิงทั้งชายต้องขี้ริ้วเลอะเทอะตัวดำกำโคลนราวกับตอตะโกแน่ๆแต่ท่านว่าคนพวกนี้รูปร่างหน้าตาสวยงามมากและขาวสะอาดสะอ้านกิริยาเรียบร้อยมีระเบียบขนบธรรมเนียมดีเคารพนับถือผู้ใหญ่และผู้เป็นหัวหน้าในหมู่บ้านดีมากสามัคคีกันดีไม่ค่อยมีประเภทแหวกแนวแฝงอยู่ในหมู่บ้านเหล่านั้นในสมัยนั้น มีความเชื่อถือผู้ใหญ่และหัวหน้าบ้านมากหัวหน้าพูดอะไรชอบเชื่อฟังและทำตามไม่ดื้อดึงฝ่าฝืนสั่งสอนก็ง่ายไม่ค่อยมีทิฐิมานะคำว่าป่าแทนที่จะเป็นป่าเถื่อนแบบสัตว์แต่กลับเป็นป่าแห่งคนดีมีสัตย์มีศีลไม่มีการฉกลักขโมยปล้นจี้เหมือนป่ามนุษย์ล้วนๆป่าไม้ป่าสัตว์เป็นป่าที่ไม่ค่อยได้ระเวียงระวังมากเหมือนป่ามนุษย์ล้วนๆที่เต็มไปด้วยภัยนานาชนิดกิเลสความโลโภโทโสโมโห เป็นป่าลึกลับชนิดที่โดนเอาเอาไม่เว้นแต่ละเวลาเมื่อโดนเข้าแล้วต้องเป็นแผลลึกอยู่ภายในและคอยทำลายสุขภาพร่างกายและจิตใจให้เกิดทุกข์เสียหายไปนานๆไม่ค่อยมีเวลาหายได้เหมือนแผลชนิดอื่นๆและไม่ค่อยสนใจหายามาระงับหรือกำจัดกันด้วยแผลลึกที่กิเลสเหล่านี้ตำจึงมักจะเป็นแผลเรื้อรังผู้ถูกตำก็มักปล่อยทิ้งไว้ให้หายไปเองป่าประเภทนี้มีอยู่ในใจของมนุษย์หญิงชายพระเณรทุกคนไม่เลือกหน้าถ้าเผลอก็เสียท่าให้มันจนได้ ท่านพระอาจารย์มั่นท่านว่าเท่าที่ท่านพยายามอยู่ในป่าก็เพื่อจะกำจัดตัดป่าเสียร้ายภายในตัวคึกคะนองและโหดร้ายทารุณไม่มีวันสงบซบเซาลงบ้างเลยนี้ให้สงบหรือตายไปจากใจพอได้อยู่สบายหายวุ่นบ้างสมกับมนุษย์เป็นสัตว์ฉลาดแสวงหาความสุขใส่ตนในเวลาที่ได้เกิดมาเป็นคนทั้งชาติไม่ขาดทุนศูนย์อำนาจวาสนาแห่งความเป็นมนุษย์ไปเปล่าๆการอยู่ป่าอยู่เขาเช่นนั้นเวลามีหมู่คณะไปอาศัยท่านการอบรมสั่งสอนก็เด็ดเดี่ยวไปตามสถานที่และผู้ไปเกี่ยวข้องเพราะผู้ที่ไปหาท่านโดยมาก มักมีแต่ผู้กล้าตายแบบเสียสละทุกอย่างแล้วทั้งนั้น การสั่งสอนจึงทำให้สมภูมิทั้งสองฝ่ายจะตายก็ยอมให้ตายไปด้วยความเพียรเมื่อชีวิตยังเป็นอยู่ก็ขอให้รู้ให้เห็นธรรมและหลุดพ้นจากทุกข์ภายในใจไม่ต้องกลับมาเกิดตายและทนทุกข์ซ้ำซากอยู่ในโลกไม่มีขอบเขตแห่งความสิ้นสุดนี้ การอบรมสั่งสอนพระในคราวอยู่จังหวัดเชียงใหม่ผิดกับแต่ก่อนอยู่ไม่มีการอนุโลมผ่อนผันใดๆเลยแม้พระที่ไปอบรมกับท่านโดยมากก็เป็นพระประเภทปฏิโลมฟังกันแบบปฏิโลมคือคอยจ้องมองดูกิเลสของตัวจะแสดงขึ้นมาอย่างไรบ้างเพื่อปราบปรามให้หายพยศลดกำลังลงโดยถ่ายเดียว มิได้ไปสนใจคิดว่าท่านเทศหนักไปเผ็ดร้อนไป ยิ่งท่านเทศเผ็ดร้อนเท่าไหร่ธรรมก็ยิ่งสูงขึ้นเป็นลำดับใจก็ยิ่งสงบแนบแน่นดีสำหรับผู้ที่อยู่ในขั้นสงบ ผู้อยู่ในขั้นปัญญาจิตก็พยายามคิดค้นตามคำเทศท่านไปเรื่อยไม่ลดละ ท่านอยู่จังหวัดเชียงใหม่เทศธรรมขั้นสูงมากเพราะความรู้ท่านก็เต็มภูมิผู้ไปศึกษาอบรมก็มีภูมิจิตสูงและเป็นไปด้วยความหมายมั่นปั้นมือที่จะให้รู้ให้เห็นขั้นสูงขึ้นไปเป็นลำดับลำดาจนสุดภูมินอกจากเทศธรรมดาแล้วยังมีธรรมแปลกๆคอยดักใจผู้คิดออกนอกลู่นอกทางอีกด้วยประเภทหลังนี้มีอำนาจมากในการดักจับและปราบโจรภายในของพระที่ชอบขโมยสิ่งของเจ๋งแบบไม่เลือกการสถานที่คือขโมยคิดเรื่องร้อยแปดตามนิสัยของคนมีกิเลสไม่ใช่แบบเขาขโมยกันทั่วๆไป